สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้นะครับอยากให้คนที่เป็นข้าราชการนะครับ หรือว่าครอบครัวของข้าราชการได้ฟังนะครับ เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงแนวทางการเบิกจ่าย เรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับ ในวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือต้นปีหน้านะครับ คำว่าโคเพเนี่ยหลายคนเคยได้ยินนะครับ แต่ว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ สิทธิข้าราชการนะครับ จะต้องรับรู้และเข้าใจนะครับว่าคืออะไร โคเพก็คือการร่วมจ่ายนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ คือกรณีที่เราไม่สามารถเบิกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีการร่วมจ่ายอาจจะครึ่งหนึ่งหรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป แล้วแต่กำหนดนะครับ แต่ว่าไม่ฟรีเหมือนแต่ก่อนนะครับ โดยจะเริ่มต้นกับการเบิกจ่ายค่ายารักษานะครับ ก็เรียกว่าเป็นการ กลุ่มของการรักษาแบบผู้ป่วยนอกหรือว่า โอ พี ดี case นะครับ ที่ต้องเบิกจ่ายคือกลุ่มยา Original นะครับ ยา Original คือนะครับ ยาต้นตำรับนะครับ ก็คือยาเจ้าของสูตร บริษัทเจ้าของสูตร บริษัทดังๆจากต่างประเทศที่เขาคิดค้นสูตรยาขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านการทดลอง ผ่านการวิจัยนะครับ ค่ายาก็จะแพง เพราะว่ามีการลงทุนเบื้องต้นก่อนจะได้ตัวยาออกมานะครับ แล้วปกติแล้วนะครับ ทั่วโลกนะครับ ก็คือคนคิดค้นยาเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ เรียกว่ามีลิขสิทธิ์ในการผลิตเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ ปี เรียกว่า patent ของยา คนที่รู้สูตรเนี่ยยังผลิตออกมาขายแข่งไม่ได้ในตอนนั้น ถ้าขายแข่งก็จะถูกฟ้องร้องนะครับ ทีนี้พอ ยี่สิบ ปีผ่านไปนะครับ เรียกว่าหลุด patent บริษัทยาตามแต่ละประเทศก็จะเอาสูตรเนี่ยมาผลิตยาจำหน่ายได้แล้วนะครับ ทำให้ต้นทุนในการผลิตยาของบริษัท แต่ละประเทศหรือเรียกว่า local made เนี่ยจะถูกลง ก็จะเป็นที่มาของกลุ่มยาที่เรียกว่ายา local made หรือยา generic name นะครับ ก็คือยาที่ไม่ใช่ยา original นั่นเอง ต้นทุนยาถูกกว่า ทีนี้นะครับ คนหลายๆคนก็ไม่ให้ความเชื่อถือสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นสูตรยาที่ไม่ได้เป็นคนคิดคิดเอง เอาสูตรยามาผลิตนะครับ จะได้สูตรมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าผลิตได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่อยากคิดมากนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาล หรือว่าแม้กระทั่ง อย.ประเทศไทยเนี่ย ถ้ารองรับยา local made ได้เนี่ย ก็แสดงว่า คุณภาพในการใช้การรักษาเนี่ย ก็ต้องเทียบเคียงกับยา original ได้นะครับ ก็เป็นที่มาของการที่ รัฐบาลนะครับ แต่ก่อนคือ absorb ยาได้หมด ไม่ว่าจะเป็น original หรือว่า local made นะครับ แต่เนื่องจากว่าแน่นอนต้นทุนการรักษาพยาบาลในเมืองไทยเนี่ยสูงขึ้น เนื่องจากว่าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ พอผู้สูงอายุก็เจ็บป่วยต้องใช้ยาต้องเบิกยานะครับ รัฐบาลก็เลยมองว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ต่อไปอาจจะแบกรับภาระตรงนี้ไม่ไหวนะครับ ก็เลยเริ่มต้นจากส่วนนี้ก่อน ก็คือถ้าใครประสงค์จะใช้ยาที่เป็นต้นตำรับจากบริษัทนอก หรือบริษัทผู้ผลิต original เนี่ย ก็ต้องมีส่วนร่วมจ่าย แต่ถ้าใครประสงค์ที่จะใช้ยาที่ผลิตเองได้ในประเทศไทย หรือยาที่ได้สูตรมาแล้วผลิตไม่ต้องมีการทำวิจัยต้นทุนราคาถูกเนี่ยรัฐก็จะ subsidize หรือให้เบิกได้ นะครับก็ความแตกต่างเบื้องต้นก็แค่เรื่องนี้เลย ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงการรักษาพยาบาลอย่างอื่นค่ารักษาค่าผ่าตัดค่าอะไรต่ออะไรยังคงเบิกได้เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการใช้ยาต้อง original มากก็คงจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรกับท่านมากนะครับแต่คนที่ ใช้ยา original อยู่นะครับเราก็รู้สึกว่า original กับยา local made เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้อง ไปตั้งหลักใหม่นะครับว่าเราจะร่วม co-pay หรือเปล่าถ้ายังคงใช้ original เหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนไปใช้ local made นะครับก็ข้อมูลก็แบบนี้นะครับถ้ามีประโยชน์เช่นเคยนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับเรียนมาอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ